สวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอกรอบรูปใส่แบงค์ครับ ซึ่งผมมีการยก step หนึ่งชั้นนะครับ เพื่อให้กรอบรูปใส่แบงค์ลักษณะแบบนี้ครับ ให้ดูมีมิติมากขึ้นครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมมีการยก step หนึ่งชั้น อันนี้คือแบบแขวนนะ อันนี้คือเป็นกรอบรูปแบบแขวน ก็ผมทำเอาไว้ก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ มีหลากหลายแบบวันนี้ก็เลยมาลองทำใน step แบบนี้ให้ได้ดูกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะกรอบรูปผมก็ใช้โทนสีประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะอัปเดตเป็นกรอบอีกแบบหนึ่งแล้วก็กรอบเนี่ยผมมานำเสนอนะครับ ส่วนกรอบอันนี้ก็จะเป็นกรอบที่มีการยกเมาส์นะครับเผื่อใครที่มีแบงค์เก่าหรือว่ารูปภาพเก่า แล้วอยากจะไปทำเข้ากรอบแบบนี้ครับ กรอบอันนี้ผมสั่งทำเป็นพิเศษนะครับ พิเศษอย่างไร ของผมเนี่ยมีการด้านหลังเนี่ยมีการทำเลื่อนเลื่อนเพื่อที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแบงค์ได้นะครับ เปลี่ยนแบงค์ได้เผื่อ วันนี้อยากจะโชว์แบงค์รุ่นนี้ วันนี้อยากจะโชว์แบงค์รุ่นอื่นๆ แบบนี้ครับ อันนี้เป็นการยกเมาส์ของผมอันนี้ชุดนี้คือยกเมาส์ประมาณห้า step ยกเมาส์ประมาณห้า step ก็เผื่อท่านใด อยากจะเอาไปเป็นแบบในการเข้ากรอบนะครับ อันนี้คือทำให้กรอบเนี่ยโค้งนูนขึ้นเพื่อที่จะให้ดูเป็นมิติมากขึ้นนะครับนะเดี๋ยวผมขยายภาพให้ดูเห็นไหมครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้จะทำให้ดูแบบว่า ไม่ว่าจะเป็นภาพเก่าหรือว่าเป็นแบงค์เก่าหรือว่าอะไรก็ได้นะครับทำให้ดูแบบว่าเป็นมิติมากขึ้นนะครับ ให้ดูเป็นมิติมากขึ้นนี่คือการยกเมาส์หลาย step นะ ผมยกขึ้นมาหลาย step นะ ยกขึ้นมาประมาณทั้งหมดห้า step แล้วก็ถ้าเผื่อใครอยากจะทำเป็นกระจกก็ได้นะ ใส่กระจกแล้วก็เจียปีนะครับ จะทำให้ดูแบบว่าเป็นมิติมากขึ้น อันนี้ก็คือผมใส่กระจกแบบธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ จะทำให้ดูเป็นมิติมากขึ้นกับกรอบรูปอันนี้นะครับ กรอบรูปอันนี้ ก็ยกมาแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ว่าเดี๋ยวจะอัปเดต อัปเดตต่อไปครับว่ากรอบที่ผมทำเสนอเรื่อยๆเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับไว้เป็นไอเดียเผื่อใครที่มีแบงค์เก่า รูปภาพเก่า แล้วอยากจะเข้ากรอบแบบไหนก็ลองเอาที่ผมลงไว้เนี่ยไปลองให้ช่างทำดูก่อนได้ แต่ถ้าเผื่อใครหาช่างไม่ได้ ก็สอบถามได้ครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้ ก็ยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยครับ กับผมนครปฐมเงินตราโบราณ สวัสดีครับ